สวัสดีค่ะ คำขวัญวันครูประจำปีพ.ศ. 2566 นะคะ คือ ครูดี ศิษย์ดี มีอนาคตค่ะ วันครูนะคะกำหนดขึ้นเพื่อให้ลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนอบรมวิชาให้กับเราค่ะ ในปี 2566 นั้นวันครูจัดในวันที่ 16 มกราคมค่ะ ซึ่งทุกๆปีก็ถือว่าวันที่ 16 เป็นวันครูค่ะ กิจกรรมในวันครูนั้นมี 3 ประเภทใหญ่ๆนะคะ สิ่งแรกก็คือกิจกรรมทางศาสนาค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือเป็นกิจกรรมพิธีรำลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ค่ะ ก็ประกอบด้วยพิธีปฏิญาณตนนะคะ การกล่าวคำระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ค่ะ และกิจกรรมประเภทสุดท้ายก็คือกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างครูนะคะ กิจกรรมเพื่อความสามัคคีนะคะ ก็ได้แก่การจัดงานกีฬาสี หรือการจัดงานรื่นเริงในช่วงเย็นนะคะ ก็ในวันครูนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้ระลึกถึงครูและก็แสดงความรักความคิดถึงต่อคุณครูของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ